วันนี้นะคะผึ้งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำคุกกี้เนยสดไส้สับปะรดกับไส้สตรอเบอรี่ค่ะ ในรูปแบบของตาสับปะรดนะคะ ชิ้นขนาดพอคำค่ะเผื่อเพื่อนๆนะคะจะทำไปแจกในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หรือว่าทำไว้กินเองที่บ้านนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำขายนะคะ สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะคะผึ้งรับรองว่าเพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอนค่ะก่อนอื่นนะคะผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีแป้งเค้กนะคะ มีเนยสดรสเค็มค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มีนมผงค่ะ มีแป้งคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มีไข่แดงเบอร์1 2ฟอง แล้วก็มีเกลือ เราจะเอาเนยนะคะ เนยสดรสเค็มนะคะ 200 กรัมใส่ลงไป จากนั้นตีให้เนยมันกระจายนะคะแล้วถึงค่อยใส่เกลือลงไป1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป 60 กรัมนะคะ แล้วก็เติมไข่แดงนะคะ เบอร์1 2ฟองลงไปผสมค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมนี่ค่ะ ให้เนยมันตั้งยอดแบบนี้ แล้วถึงค่อยใส่นมผงลงไป 25 กรัม แป้งคัสตาร์ดลงไปนะคะ 40 กรัมนะคะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะแล้วค่อยใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ เราจะใช้แป้งเค้กอยู่ที่ 270 กรัมนะคะ คนผสมให้มันเข้ากันเลยนะคะ เราก็จะได้แป้งที่เนื้อเนียนแบบนี้มานะคะ ส่วนตัวไส้สับปะรดนะคะ แล้วก็ไส้สตรอเบอรี่นะคะ เป็นสินค้าทางร้านของผึ้งเลยค่ะ เราจะกวนใหม่สดทุกวันนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งเอาไปทำเป็นไส้ขนมได้นะคะ หรือว่าเอาไปกินเดี่ยวๆก็ได้นะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ และที่สำคัญมีกลิ่นหอมของตัวสับปะรดและก็สตรอเบอรี่เลยค่ะ เราจะชั่งแป้งข้างนอกนะคะ แป้งนะคะ เราจะชั่งอยู่ที่ 70 กรัมต่อ 1 แท่งนะคะ ส่วนตัวไส้สับปะรดนะคะ ผึ้งจะชั่งอยู่ที่ 50 กรัมต่อ 1 แท่ง ผึ้งจะมานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะคะ มาห่อตัวไส้กันค่ะ เราก็คลึงแป้งให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ จากนั้นใช้มือกดแป้งตรงกลางนะคะ ให้ทั่วแท่งแบบนี้นะคะ แป้งมันกระจายแล้วถึงค่อยเอาตัวไส้สับปะรดนะคะ มาใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็เอาแป้งนะคะ มาหุ้มตัวไส้สับปะรดนะคะ หุ้มแป้งหุ้มให้มันมิดตัวไส้เลยนะคะ พอหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้มือนี่แหละค่ะ ม้วนตัวแป้งกับตัวไส้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราใช้มีดนะคะ ตบๆนะคะ ให้มันขนาดเท่ากันทั้งเส้นนะคะ แล้วเราจะมากะนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันค่ะ 1 แท่งนะคะ ผึ้งจะตัดออกมาได้เป็น 8 ชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะกะก่อนนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้มีดนี้แหละค่ะ ตัดลงไปนะคะ นี่ค่ะ กดลงไปนะคะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้มีดนะคะตบค่ะให้ตบทั้ง4ด้านนะคะให้มันเท่ากันจากนั้นใช้มีดกดลงไปนะคะเพื่อทำเป็นตัวตานะคะลายตาสับปะรดกันค่ะกดไปเบาๆไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีกชิ้นนึงนะคะนี่ค่ะใช้มีดกดลงไปนะคะจากนั้นก็ กดลงไปจะได้ออกมาเป็นตาสับปะรดแบบนี้นะคะขนาดชิ้นพอคำค่ะผึ้งก็นำไปใส่ถาดนะคะพร้อมที่จะนำไปอบแล้วค่ะ ผึ้งจะใช้ไฟอบนะคะอยู่ที่160องศานะคะเปิดพัดลมไฟบนไฟล่างนะคะใช้เวลาในการอบ20นาทีนะคะตอนนี้ขนมของผึ้งนะคะก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวครบเวลา20นาทีแล้วนะคะผึ้งจะเอาขนมออกมาจากเตาค่ะ เอาขนมออกมาจากเตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาหน้าตัวขนมนะคะด้วยไข่แดงผสมกับตัวน้ำมันใช้ไข่แดง2ฟองน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะผสมกันแล้วก็ทาตัวหน้าขนมแบบนี้นะคะผึ้งทาให้ครบทุกชิ้นนะคะแล้วก็นำเข้าเตาอบอีกรอบค่ะผึ้งจะใช้เวลาในการอบอีก10นาทีนะคะเพื่อให้ตัวไข่แดงที่เราทาหน้าขนมเนี่ยค่ะมันสุกนะคะครบเวลา10นาทีแล้วค่ะผึ้งจะเอาขนมออกมาตั้งพักให้เย็นนะคะตอนนี้ขนมของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเดี๋ยวผึ้งจะให้ดูใกล้ๆนะคะอันนี้นะคะเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมว่ามันจะเป็นขนาดผึ้งจะทำขนาดพอคำนะคะแล้วก็ทำลายเป็นตาสับปะรดแบบนี้นะคะคุกกี้นะคะว่าสุกหรือไม่สุกให้ดูด้านล่างนะคะถ้าเป็นสีน้ำตาลคุกกี้สุกแล้วนะคะ นี่เป็นตัวไส้สับปะรดค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่กล่องกันนะคะกล่องนี้นะคะผึ้งบรรจุได้ประมาณ24ชิ้นนะคะใน1กระทงกระดาษนะคะผึ้งใส่ได้4ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้เนยสดไส้สับปะรดแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่ของผึ้งนะคะ นี่นะคะ ขนาดพอคำน่าทานมากค่ะเพื่อนๆทำชิ้นขนาดพอคำนะคะอันนี้นะคะเราก็ติดโบนะคะทำเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปแจกในช่วงเทศกาลนะคะให้กับคนที่เรารู้จักนะคะเป็นของขวัญได้เลยนะคะเพื่อนๆตัวแป้งนะคะจะมีความนุ่มละลายในปากเลยค่ะเพื่อนๆส่วนตัวไส้สับปะรดนะคะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวส่วนตัวไส้สตรอเบอรี่ก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ